วันนี้นะคะโบได้อยู่ที่ Thai Life ค่ะ เป็น Wellness กับ Meditation Resort มันคืออะไรโบได้มาเมื่อวานนะคะ จริงๆแล้วคือเขาแนะนำว่าอาจจะควรจะเก็บมือถือเอาไว้ แต่เขาไม่ได้ห้ามนะคะ แต่ว่าจริงๆอะโบเวลามาปฏิบัติจะไม่ชอบแบบยุ่งกับมือถืออยู่แล้ว แต่เนื่องจากเราอยากจะมาแบบแนะนำให้คนที่อยากปฏิบัติธรรม แต่ ยังไม่กล้าไปวัด ยังไม่กล้าไปศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เคร่ง ไม่อยากปิดมือถือไม่อยากปิดวาจา ไม่อยากทำอะไรที่มันดูเคร่งเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือโบว่าที่เนี่ยเหมาะมากอยู่ที่พังงานะคะ บอกก่อนว่า บรรยากาศดีมากอะให้ดูรอบๆก่อนเนี่ย คือบ้านทุกหลังเนี่ยค่ะ จะเป็นบ้านที่เราแบบสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่งในช่วง high season ก็จะมี ชาวต่างชาติมาพักเยอะ แต่เนื่องจากเป็น low season นะคะ เราก็ ทำที่นี่ก็จะทำให้มันเป็นสถานที่แบบปฏิบัติธรรม ซึ่งศาลาปฏิบัติธรรมก็อยู่ตรงนี้ ตัดเพื่อนบ้านออกได้นะคะ นี่นะคะศาลาปฏิบัติธรรมเป็นอันสีขาวนะคะ ก็คือกิจกรรมที่มีนะคะ ก็คือตอนเช้านี่เขาก็จะมาเป็น schedule ให้เลย เราจะเห็นเลยว่า schedule มีอะไรบ้าง อย่างเช่นเดี๋ยวโบพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันอย่างเมื่อเช้านี้นะคะ ก็มี การทำโยคะตอนเช้า6โมงถึง8โมงมีทำโยคะ แล้วก็เจริญสติก็จะมีการแบบปฏิบัติธรรมเล็กๆสั้นๆค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการรับประทานอาหาร แล้วก็ช่วง9โมงครึ่งถึง11โมงครึ่งก็มีปฏิบัติวิปัสสนาอะไรอย่างเงี้ยก็มีธรรมบรรยายนะคะ จาก พระที่นิมนต์มาแล้วแต่ว่าเราจะได้ รูปไหน แล้วก็เนี่ยช่วงบ่ายก็มีทานข้าวพักผ่อน แล้วก็เนี่ยค่ะจะเป็นแบบ schedule ในแต่ละวันเขาก็จะเขียนมารายละเอียดมากเลย แล้วก็ตอนเย็นวันนี้ถ้าฝนไม่ตกเราจะได้ไปที่ริมทะเลกันแล้วก็สามารถปฏิบัติที่นั่นได้ เดี๋ยวโบจะให้ดูว่าตอนเย็นเป็นยังไงบ้าง ที่นี่มันตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ปฏิบัติเป็นอยู่แล้ว แต่อยากได้ feel บรรยากาศแบบรีสอร์ทแล้วสำหรับคนที่ไม่เคยปฏิบัติเลย แล้วรู้สึกว่าแบบ ไหนอยากลองดูซิอยากลองเอาขาแตะๆเข้ามาดูว่ามันเป็นยังไง อะเราก็มาเที่ยวกันแบบใหม่เนาะคือปกติเวลาเรามารีสอร์ทมาเที่ยวทะเลเราก็จะแบบหลั่นล้าแต่คือครั้งนี้ก็มาแบบเจริญสติกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเย็นนี้จะเป็นยังไงค่ะ อันนี้นะคะที่โบพูดไปตอนกลางวันไปเนาะว่าเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นจะมีการนั่งปฏิบัติ ที่ริมหาด ซึ่งก็เป็นอะไรที่โบไม่เคยทำมาเหมือนกัน แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเป็นอะไรที่แบบมันดีมากด้วยวิวแบบนี้แล้วมันทำให้การปฏิบัติที่เนี่ยมัน relax มากๆ เพราะว่าจริงๆเรามาทะเลเราก็อยากเห็นทะเล ซึ่งตอนแรกก็แอบว่าเอ๊ะจะได้เห็นไหมนะ เนื่องจากรีสอร์ทไม่ได้ติดทะเลเพราะเขาต้องการความเงียบเนาะแต่พอมาแบบอ่ะอันนี้ก็เป็นอีก part หนึ่งของรีสอร์ทนะคะ ซึ่งจริงๆช่วงเวลาว่างของเราสามารถมานั่งชมบรรยากาศที่นี่ได้ช่วงเวลาพักผ่อนนะคะ มันก็จะเป็น feel แบบนี้ คือเนี่ยเดี๋ยวพามาดูว่า ตั้งแต่ฝั่งนู้นนะ นู่น ถึงนี่ ไม่มีใครเลย แล้วตรงนี้ที่เขากำลังตั้งไว้อยู่นะคะ ก็จะเป็นที่ที่เราจะมานั่งปฏิบัติกันเดี๋ยวพาไปดูมา นี่ก็จะเป็นอาสนะที่เราจะนั่งกันนะคะ นี่เราก็จะได้วิวนี้นะตอนนั่ง
อันนี้ก็คือโสตวิญญาณนะคะ ตั้งสติไว้ที่หู เราเอาสติจับเซนส์อยู่ที่การได้ยินเนี่ยเสียงคลื่นละเอียดชัดเจนขึ้นมานะคะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนอายมะเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท